ของชีมูล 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 ของชีมูล
ครับผม
เราคือเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อน เศรษฐกิจไทย
คนตัวเล็กอยากให้คนตัวใหญ่ช่วยยังไง พี่ใหญ่มีธุรกิจอยู่แล้ว อยากให้เราช่วยขายของเป็นจุดกระจายสินค้า
การที่เรามาได้ เจอกันครั้งนี้ จะได้สร้างประโยชน์ให้กับคนตัวเล็กอย่างเรา รวมพลังสร้างพลัง
ร่วมกันสร้างสรรค์เศรษฐกิจของเราให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นกิจกรรมในครั้งนี้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย
สมาพันธ์ SME แล้วเนี่ยสินค้าอะไรที่ดีที่ต่อยอดได้ก็ช่วยกัน วัตถุดิบที่มี หรือคือการขายที่มีได้เนี่ยถ้าเราไม่ร่วมมือกันก็คงจะอยู่ยาก
สมาชิกในสมาพันธ์ของจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย มีความ มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็จริงใจในการที่จะร่วมงานกับทางสมาพันธ์ของ ระดับประเทศเลยนะครับ
พวกเรามีพลังมหาศาลแต่ใครจะดึงพลังเหล่านั้นขึ้นมา
โดยตอนที่เราที่ปรึกษาธุรกิจหลังจากที่ ทุกท่านนะครับ
ผมก็
ในวันทำ
ครับก็
มื้อเที่ยงค่ะ ว้าว อร่อยนะคะ
ในสมาพันธ์ SME ไทยกลุ่มจังหวัด อีสานล่าง2นะครับก็คือกลุ่มโขงชีมูลวันนี้แนะนำสินค้าในเรื่องของสมาพันธ์ SME ไทยนะครับในวันนี้ครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับในฐานะ
ผลิตภัณฑ์ตัวปีนี้
นะครับที่ ไปนะครับ
นายกมลอภิรัตน์
อาทิตย์หน้านะครับ
สวัสดีครับผม
วันนะครับ ที่เรา ทดสอบ
ครับซึ่ง
ใจนะครับวันนี้ ขออำนวยอวยพรอารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้พวกเราชาวสมาพันธ์ SME ภาคอีสานตอนล่าง2กลุ่มโขงชีมูลทุกคน ที่ได้เข้าร่วมสัมมนาและประชุมสัมมนาในครั้งนี้ จงเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละสาธุอาจารย์สังคมสายทองก็ขออนุญาตปิดการสัมมนากราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ